สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องสวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Hino Victor นะครับ ห้าร้อย รุ่น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ โดย เซลต๋องครับ มาติดตามรับชมกันนะครับ นี่ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ มาดูมีระบบมีอะไรบ้างพี่ต๋อง
ยกหัวแบบระบบไฟฟ้าครับ
อ่าระบบไฟฟ้าทำไงครับ
นี่ครับ
ยกขึ้น ดึงสลักใช่ไหมครับ นี่ครับถ้าดึงสลักแบบนี้จะมีสัญญาณเตือนนะครับ
ตัวนี้นะครับผม
ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ หัวจะยกขึ้น ไม่ได้เครื่องติดอยู่ เอาลง อ่า ตัวนี้ ถ้าเราลงสุดระบบจะตัดนะครับ ถังน้ำมันกี่ลิตรพี่ต๋อง
สี่ร้อยครับ
ถังน้ำมันสี่ร้อยลิตรนะครับ
ใช่ครับ
แบตเตอรี่สองลูก
ร้อย
ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ใช่ไหมพี่ต๋อง ครับ
ร้อย ร้อยสิบห้าครับ
อ่า นะครับระบบ แล้วก็การดูแลรถนะครับดึงน้ำมันเครื่องดึงตรงไหน นี่นะครับตรงนี้นะครับ
นี่ครับอันนี้เป็น ปุ่ม power ครับ พวงมาลัยครับอันนี้หม้อน้ำครับหม้อน้ำสำรองครับ
มาน้ำเราดูตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ
ดี แอล กลาง
นั่นแหละ open ปิด มาดูภายในนะครับตัวนี้มาพี่ต๋องอธิบาย ตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็น ดี แอล ครับ
นี่กดพอกดปุ๊บล็อกคอกลางนะครับ
ครับ นี่ครับ
สัญญาณไฟจะโชว์นะครับ
จะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นรูปนี้นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นขับสองเพลาแล้วนะครับนี่ พอเราปลดออกครับ ไฟตัวนี้จะหายนะครับ นี่ครับ
เรียบร้อยครับ เกทั่วไปก็มีเกลมกี่ถังนะ สองถัง
ใช่ครับ อันนี้
เป็นน้ำมัน
เกจน้ำมันนะครับ จะเป็นขีดแล้วนะครับ
เป็นเม็ดนะครับ
เป็นเม็ดเอานะครับ
เกความร้อนอยู่ไหนพี่
นี่ครับฝั่งฝั่งขวานี่ครับ เนี่ย
ฝั่งขวามือสุดเป็นรอบเลย
ครับ อันนี้รอบรอบเครื่องครับ
ซ้ายก็เป็น
ไฟครับเป็นอ่าความเร็ว
ความเร็ว ชอบเบรกอยู่ไหน
นี่ลืมลมครับ
ชอบเบรกอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับถ้าชักลง
นี่นะครับ
จะเป็นช็อปเบรกนะครับดันขึ้นก็จะเท่ากับปิด แล้วระบบตัวอื่นมีอะไรบ้าง
ก็มีตัวนี้ครับเบรกตัวลูกครับ เราก็ดึงลงมาครับเบรกตัวลูก
ครับผม พอปล่อย
พอปล่อย
พอดึงอ่าพอดึงครับ
พอดึงมันจะขึ้นนะครับ รูปเห็นไหมครับเป็นรูปตัวนี้ครับในรูป
ครับเป็นรูปล็อกนะครับล็อกเบรก
พอเราปล่อยก็หายครับ
ตัว พี นั่นคือเบรกมือใช่ไหมพี่
ตัวพีเบรกมือครับนี่เบรกมือก็คืออยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
วิธีการใช้ก็แบบนี้นะครับ
พอปล่อย
เราจะ
ปึ๊บ
ตัวนี้
ดึงขึ้น
เราเราเราจะเราหยุดรถปุ๊บเราก็ต้องดึงเบรกมือนะครับ
ครับผม
แค่นี้นะครับ
และอีกตัวหนึ่ง ปุ่ม speed ครับ speed คือหัวใจ
ตรงนี้นะครับ
กดจึ๊บ
ไฟจะขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับ
ไฟจะติดนะครับเป็นปุ่ม speed ในเวลาเราต้องใช้กำลังนะครับ
ไฟจะติดได้เนี่ยครับ ครับเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับใช้เวลาขึ้นเขานะครับ ถ้าเรากดนี่นะครับ ตัวกด กดปุ๊บ ระบบไฟจะติดนะครับพอเราเหยียบคลัตช์ครับ ใส่เกียร์ถอยหลังใส่เกียร์เดินหน้าครับพอใส่เกียร์เดินหน้ารอบเครื่องจะเร่งเองโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องเตะแตะคันเร่งนะครับ คือว่าเราไว้
ดูรอบเครื่องขึ้นนะครับนี่ครับรอบเครื่องจะขึ้นแล้วครับเนี่ย
นี่นะครับ เห็นนะรอบเครื่องจะขึ้นประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน รอบ
พอเราปล่อย
พอเราปล่อยรอบเครื่องก็จะตกคือว่าไว้เวลาเราถอนตอนะครับปุ่มพวกนี้
ปล่อยคาขึ้น
เราปิดนะครับ มีอะไรอีกตอนนี้
มาดู ระบบเกียร์ครับ
อ่า นี่คือเกียร์
นี่คือเกียร์นะครับ
มีตัวดีดนะครับ
ดีดขึ้น
อ่าพอดีดขึ้นจะเป็นรูปกระต่ายนะครับ
ถ้าดีดลง
พอเราดีดลงครับลงเป็นโล
ดีดลงก็เป็นรูปเต่า
โลก็จะเป็นรูปเต่านะครับ ก็การใส่เกียร์ยังไงพี่ต๋องเราอธิบายคร่าวๆเบาๆไม่ต้องใส่
ก็คือว่า
เทส
มันจะมีตัว C นี่นะครับก็คือหนึ่งพิเศษนะครับ
ครับผม
หนึ่งพิเศษเราก็ไปซ้ายสุด
ครับ
แล้วก็ลงลงล่างนะครับ
ครับผม
นี่คือหนึ่งพิเศษ
อ่าตัวเกียร์หนึ่งธรรมดา
ถ้าหนึ่งธรรมดาก็ไปซ้ายดันขึ้นบนนะครับ
ครับผม
นี่คือตำแหน่งเกียร์หนึ่งอยู่นี้แล้วก็สองก็ไล่ลงมา
ครับ
สามก็ดันขึ้นไปสี่ก็ลงมานะครับพอจะเข้าเกียร์ห้าเราก็ดีดตัวนี้นะครับตัวข้างหน้าครับ ดีดขึ้น
เอ๊ะลูกกระต่ายก็จะโชว์
ลูกกระต่ายจะขึ้นครับที่หน้าปัดเราก็ไปที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งครับดันขึ้นไปคือเป็นเกียร์ห้า
โอ้
แล้วก็ลงมาหก ขึ้นไปก็เจ็ดแปด
อ่า อ่าพอถอยเนี่ยไม่ยากมีถอยพิเศษถอยเร็วถอยช้า
จะมีถอยเร็วนะครับ
ถอยเร็ว
ถ้าจะถอยเร็ว เราก็เข้าดีดตัวนี้ขึ้นครับจะเป็นรูปกระต่ายครับ
สามารถเข้าเกียร์ถอยได้
เข้าเกียร์ถอยได้ครับ
แต่
ไปที่ตำแหน่งเกียร์ อาร์ นี่นะครับ
แนะนำ
ไปซ้ายสุด
แนะนำแนะนำ
ซ้ายสุดปุ๊บ แล้วก็ดันขึ้นบนนะครับแล้วเราก็ปล่อยคาดเลยรถมันจะถอยเร็วกว่าครับ
ถอยเร็วขึ้นแต่เราไม่แนะนำให้ทำเนาะตัวนี้เนาะ
เราไม่แนะนำให้ทำครับ
เราให้ถอยช้าเอาถอยถอยเต่านะครับถอยเป็นรูปถอยเต่า
ถอยช้า เรื่อยๆครับ
ตัวอื่นก็มีอะไรบ้างระบบแอร์พี่มีอะไรบ้าง
ก็มีตัวปรับอุณหภูมิครับเร่งน้ำยาแอร์
ครับ
นี่ครับจะมี
ตอนนี้ปรับพัดลม
เปิดมีเบอร์หนึ่งสองสามสี่เหมือนกันครับ
อ่าตัวกลางคืออะไรพี่
ตัวกลางนี่คือว่าเป่าข้างข้างบนข้างล่างครับก็มีครับกระจายใช่ครับใช่ครับ
ลมเข้าลมออกใช่ไหม แล้วตัว เอ ซี นี่คือกดให้น้ำยาทำงานใช่ไหมครับพอเรากด
พอเรากดปุ๊บน้ำยามันจะตัดแล้วครับ ตัวนี้คือน้ำยาทำงาน
ฝั่งขวามือมีปรับอะไรได้พี่
ก็มี นี่ครับก็เร่งครับ
อันเร่งได้นะครับเร่งรอบเครื่องได้ นี่นะครับ
นี่ครับ
อ่าตัวศูนย์ถึงตัวห้าเนี่ยหมายความว่าไงครับ
ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ปรับระบบไฟใช่ไหมตาไฟสูงไฟต่ำนะครับ
ระบบไฟครับใช่ครับนี่ครับ
ตาไฟเราสูงขึ้นไปเราก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ ส่วนฝั่งขวามือเรา ที่ปุ่มที่ตรงคนขับที่เท้าพักมือ เป็นกระจกนะครับ
กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ครับผม ได้
แล้วก็จะมีตัวล็อกไว้ให้กดได้เลยครับนี่ครับ
ล็อกไม่ให้ปิดเปิดได้นะครับอ๋อไม่ถ่ายจ้ะ
ข้างซ้าย
โอ้ โอ้พี่ต๋องเล่นแล้วแล้ว
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายนะครับข้างซ้าย คือล็อกแล้วข้างซ้ายจะไม่สามารถปิดเปิดได้นะครับ
จะไม่ทำงานนะครับ
จะไม่สามารถทำงานจะไม่สามารถปิดเปิดได้ส่วน ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่นะครับต่อเนื่องจากอะไรนะ จากตัวถอนถอนตอนะครับเป็นตัวตัวนี้ตัวปิดเปิดไฟนะไฟหลังคา
ที่ว่า
ไฟในห้องโดยสารนะครับพอเรากดเปิด ไฟบนห้องโดยสารเราก็จะติดนะครับดูนะครับนี่พอเรากดปิดก็ไฟในห้องโดยสารจะปิดนะครับ สำหรับ
อันนี้อีกอันนึงครับ
อันนี้ก็เป็นไฟนะครับไฟเปิดประตูนะครับเวลาเราเปิดประตูอัตโนเปิดประตูไฟก็จะติดอัตโนมัตินะครับสามารถปิดเปิดได้ตั้งได้เหมือนรถปิกอัพทั่วไป
อันนี้ก็จะเป็นกล่องพวกเก็บเอกสารนะครับ
เก็บเอกสารนะครับ
จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ
นี่ครับอันนี้ระบบไฟหน้าปัดนะครับเกิดมีไฟตัวไหนโชว์เราสามารถดูบนแผงตัวนี้ได้นะครับ ข้อควรห้ามและไม่ห้ามนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ต๋องมีอะไรฝากถึงน้องๆที่อยากเป็นรถบ้าง
ก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งเอง
ครับผมต้องขั้นแรกต้องมีใบขับขี่นะครับก่อนจะขับรถทุกครั้ง ตรวจเช็ครถทุกครั้งนะครับก่อนจะใช้รถใช้เรือ
อันไหนไม่รู้ก็ อันไหนไม่รู้ก็ทักมาถามพี่สวัสดิ์ได้เลยนะครับ
ครับถามผมได้ถามพี่ต๋องได้นะครับเดี๋ยวพี่ต๋องจะไปตอบในคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดิ์เทเลอร์ซิ่งและพี่ต๋องขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เอ็มร้อย
ให้เอิ้นอายเอิ้นอายให้พี่บี ให้เอิ้นพี่จะแจกไอโฟนรุ่นใหม่ ได้ยินลงลงเหมือนเหล็กแหลมพุ่งแทงใจ เอิ้นตัวเองเมื่อไร